ค่ะทุกคนพบกับช่องติงติงติ้งนะคะ แต่จะบอกว่าเพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราไม่ลงหรอเพราะว่าเราดูแบบ ชอบวงนี้มากอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือของ WayV เพลง Turn Back Time นะคะ คือตอนแรกคิดว่ายังไงก็จัดกับเพื่อนเพราะว่ามีนัดกันแล้วแล้วก็ไปทำงานจะทำงานนู่นนี่นั่นใช่ไหมสรุปคือวันสุดท้ายมันคือแบบทำแต่งานแล้วก็ลืมอัดแล้วก็แบบมีวันตอนแรกคือเกือบจะอัดแต่คือเมมเต็มก็เลยไม่ได้อัดสุดท้ายก็คือแยกย้ายแล้วตอนนี้คือไม่ได้เจอกันเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าจะรออีกมันคือนานเกินไปก็เลย เดี๋ยวทำเลยแล้วกันเพราะมา3 อาทิตย์แล้วอะเดี๋ยวถ้าจะเจอกันคงเป็นเพลงใหม่ที่มันเดี๋ยวก็คงจะมีอีกนั่นแหละ เหมือนแรปปะ <laughs> นั่นแหละเรียกว่า Turn Back Time นะคะไปดูกันเลย แอบเห็นอยู่แวบๆเพราะคน รีเยอะไม่ไหว แต่ละคนโป๊มาก ต่งคือเกิน คุณเห็น teaser คือลูคัสดีมาก โอ้โห ช็อตแรกมาก็ไม่ ตั้งตัวเลยเหรอ ไอ้ลูกหมา เฮนรี่คือเหมือนเต้นมาก คือวินวินแบบ น้องหยาง ลูคัสคือที่สุดเขาพูดเลยว่าที่สุด โอ้โห พี่คุณก็ที่สุดนะ พี่คุณก็ไม่เกินเรื่อง ปกติเห็นเขาดูลุคคุณชายคุณชายอะแล้วพอเขามาถอดแล้วมันแบบช็อกร้าวมาก ชอบมากน้องเต้น center เต้นนี่มันสุดยอด เอ้ยที่ท่ายตำนาน มาเต้นคือโปรมากลูก แต่ก็พูดไม่ได้ว่าลูกคัดโปรว่ะ เจ๋งมากเต๋อ <laughs> เต๋อฟันสะท้อนแสง โอ้ยทับใจพี่คุณมาก คุณเกอ น้องลูกหัวชมพูน่ารักมาก ลูคัสเกินเรื่องขอพูดเลยอีกรอบ ไม่ไหวลูคัสพอก่อน ดี คุณหล่อมาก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  เอ้ยช็อตเมื่อกี้เหมือนแทยงเลยมุมข้าง โอ้โหวินวินเมนวินวินยังโอเคไหมคะ ชอบมากเวลาเต้นแบบไฮไลท์ผมอะ ชอบชอบ ใช่ ท่านี้มันต้องลูคัสเท่านั้นอะท่าแบบยกหัวเนี่ย เออมันเอา โอ้โหเกินเรื่องอลังเวอร์ อ๋อตัววี จบแล้วทุกคน ดีอะ ดีนะเนี่ยที่แบบสุดท้ายก็ยังทำตอนแรกคิดว่าผมไม่ทำกับเพื่อนแล้วจะไม่ทำดีไหมคะมันนานแล้ว นั่นแหละทุกคนดีอะแล้วคือ ลูคัสเห็นตอนเห็นเป็นรูปนะคือเนี่ยเป็นคนไม่ได้ชอบไม่ชอบแบบผู้ชายที่แบบ โชว์กล้ามขนาดนั้นอะไม่ใช่สายกล้ามอะแต่คืออันนี้รู้สึกพอเห็นแล้วมันแบบดีอะ กำลังดีอะ get feel ปะแล้วก็พี่คุณคือพอสะบัดลุคแบบนั้นมาเป็นแบบอย่างเงี้ยกราวมากดีมาก ส่วนเพลงนี่ก็ชอบนะนี่รู้สึกว่าเป็นแบบได้โชว์ทุกศักยภาพในทุกๆด้านนะรู้สึกแบบมัน หนักในทุกด้านเลยทั้งร้องแรปเต้นคือทุกคนได้โชว์แบบกำลังดีอะ ไม่หนักเกินไปแล้วก็แต่ MV มันคล้ายๆ MV ไหนของ127ป่ะแต่นึกไม่ออกอะแบบคล้ายๆอะ feel นั้น แล้วมีความเชนด้วยนิดนึงอะ เอาดิเอาดิแบบ MV จีนที่มีความเกาหลีที่มีความญี่ปุ่น ยอดไปเลย คืออันเนี้ยถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่ดูลงทุนนะ ที่ทำให้ WayV อ่ะคือ SM ควรทำอย่างนี้ให้ WayV ตั้งนานแล้วแบบ ควรจะ treat ให้เท่ากันทั้ง3 unit get ปะคือทุกคนมันทุกอันมันดีหมด SM แกเข้าใจไหมแบบมันดีมาก เด็กแกดีมาก คือทุกอันแกควรจะ treat ให้ดีนะคือยังไงแกก็ถ้าแกคิดดี3อันอะแกได้รับกำไรหน่อๆไปเลยนะเว้ยแบบ ทุกคนมันดีแก feel ปะแกไม่ต้องกลัวมันขายไม่ได้ คือมันขายได้แล้วขายได้ดีด้วย ฝากถึง SM ทุกคนอย่าลืมไป ติดตามเพลงนี้แล้วก็ WayV นะ คือแบบเป็นวงที่อยากเอาใจช่วยมากๆ ทุกคนเก่งมาก นั่นแหละทุกคน จบแล้ว แล้วก็ติดตามช่องเราด้วยนะ ติ๊งติ๊งบ๊ายบาย อาจจะลงช้าไปบ้างแต่ว่าจะพยายามมาลงบ่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะที่มีแต่เราคนเดียวอะทุกคนเข้าใจด้วยนะ
4, 3, 2, stop, rewind, turn back time, stop, rewind.